สวัสดีครับ ถึงเวลาของไฮไลท์ไฮเทคทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์คุณได้ทราบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ก่อน 2 ทุ่มทาง Spring News กับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรันพฤกษ์นะครับ คุณผู้ชมครับในสมรภูมิการรบนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือปืนนั่นเอง ทหารทุกคนต้องถือปืน แต่ในเมื่อโลกเปลี่ยนไปทหารไฮเทคขึ้น ฉะนั้นปืนอาจไม่สำคัญเท่า gadget โลกแห่งเทคโนโลยีในปัจจุบันทำเราคนเดินถนนธรรมดา มีอุปกรณ์ gadget ไฮเทคได้ล้ำขนาดนี้ แต่คนที่เขาเป็นทหารหาญที่คอยต่อสู้ในสนามรบต้องไฮเทคยิ่งกว่าเราครับ นี่คือชุดยุทโธปกรณ์ในสไตล์ wearable computer ของทหาร พัฒนาชุดจนเหมือนกับภาพยนตร์ไซไฟเลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปืนที่มีขนาดเล็กลง แต่อานุภาพร้ายแรงมากขึ้น สามารถติดตั้งชุดช่วยเล็งเป้าได้หลายรูปแบบบนหมวกกันน็อกที่มีกล้อง stream ภาพออนไลน์กันสดๆ เพื่อให้หัวหน้าหมู่ได้เห็นภาพจากหน่วยลาดตระเวน ยังมีแว่นวิเคราะห์สภาพแวดล้อม วิเคราะห์ความร้อนที่อาจจะเป็นอาวุธ และชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่ฝังตัวอยู่ในเครื่องแบบทหารเลย โอ้ อุปกรณ์เยอะขนาดนี้ ดูเหมือนว่าทหารจะขาดใจเมื่อแบตหมดมากกว่ากระสุนหมดนะครับ เจ้านาย Sir yes sir แล้ววันหนึ่งมนุษย์จะเลิกเรียนรู้เรื่องยุทธศาสตร์ครับ เชื่อผม ต่อกันด้วยเรื่องของ robotic นะครับ วงการหุ่นยนต์กันบ้าง ถือกำเนิดแล้วครับ หุ่นยนต์จิ๋วตัวแรกของโลกที่ทรงตัวได้โดยไม่ล้ม มีชื่อว่า MIP หุ่นยนต์ MIP คือผลงานที่ชี้ถึงความก้าวหน้าของสมาร์ทโฟนครับว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มีเมนบอร์ดที่เหมือนสมาร์ทโฟน มี CPU 1 GHz เป็น ARM Cortex A8 ชื่อคุ้นๆ เหมือนบนสมาร์ทโฟนเลย ทำงานร่วมกับ Accelerometer กับ Gyroscope เซนเซอร์ที่เป็นหัวใจสำคัญในการรักษาสมดุลของเครื่อง และสั่งการทรงตัวผ่านมอเตอร์แบบ brushless มันสามารถแบกเครื่องดื่มไว้ได้โดยที่ไม่หก ติดตั้งกล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมได้อีก ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนาหุ่นยนต์โดยใช้สเปคสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวนะจ๊ะ คุณผู้ชมที่ทำงานด้านกราฟิกอยู่นะครับคงจะเข้าใจความหมายของภาพชนิดเวกเตอร์กับ raster เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ อธิบายง่ายๆครับเวกเตอร์ก็คือภาพแบบมีโครงร่าง ส่วน raster ก็คือภาพแบบที่เป็นเนื้อภาพที่เราเคยเห็นทั่วไป ล่าสุดวันนี้ครับ วงการกราฟิกต้องตื่นตะลึงเมื่อแอปบนมือถือสามารถทำภาพแบบเวกเตอร์ได้ด้วย อ้าวแจ๋วสิ เวลาที่คุณทำ artwork กราฟิกแบบเอาไปใช้ในงานที่มีขนาด file size ต่างกัน หรืองานพิมพ์ที่มีความละเอียดมากๆ เราต้องทำกราฟิกเป็นแบบเวกเตอร์ครับ ส่วนภาพที่ซูมมากๆ แล้วแตกอย่างรูปถ่ายเขาเรียกว่ากราฟิกแบบ raster บนเครื่องคอมพิวเตอร์ PC เวลาคุณจะทำงานเวกเตอร์ก็ต้องใช้โปรแกรมแบบ Adobe Illustrator ซึ่งบนเครื่องตั้งโต๊ะยังมีโปรแกรมแนวนี้น้อย บนมือถือหรือแท็บเล็ตแทบไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ วันนี้บนมือถือมีแล้วนั่นคือแอป Vector Illustrator ให้คุณทำงานกราฟิก artwork ระดับส่งโรงพิมพ์ได้ บนอุปกรณ์พกพาเลย ด้วยเครื่องมือในระดับเดียวกับเครื่อง PC ใหญ่เลย โอ้โห แอปดีๆ อย่างนี้ปล่อยให้ดาวน์โหลดฟรีว้าวฟรีพักเดียวครับ ลองคลิกเข้าไปดูตอนนี้สิครับ อาจจะไม่ทันก็ได้ ถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับว่า 24 ชั่วโมงเราเจอกันได้ผ่านเว็บไซต์ beartai.com ข่าวไอทีและข่าวบันเทิง สดใหม่อัปเดตตลอดครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย Show No Limit